หนูกลับมาเฮ็ดกับข้าวค่ะนะจุกหนูเฮ็ดกับข้าวมื้อเช้าเนี่ยวันคุณกันเพิ่มขึ้นตั้งสองร้อยนาทีเด้อค่ะ เย้ถ้าบ่มีพี่น้องคุณกันใส่มือจับค่ะ ใส่มือจับเย่ๆบ่ได้แห้งปานใดอะค่ะ ถ้าบ่ค่อยๆไปนะคะสะสมประสบการณ์ไป เห็นอันมือมือว่านคุณกันก็ไปศึกษาไปเบิ่งคลิปนะคะคนที่ผ่านมาเพิ่นก็แนะนำในการเอ่อกดผ่านเกณฑ์อีหยังขึ้นมาเฮาก็ไอ้พอได้ค่าขนมลูกไปโรงเรียนนะคะพี่ตู้หนูก็เลยบอกว่าขยันขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเนี่ยหนูมารับจากเวลาสะสมลดลงจังซี่คลิปก็บ่ค่อยปังเอ๊ะสิหยุดเล่นบ่กับพอคิดไปคิดมานะคะอุ้ยเล่นคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องใครก็อยู่ซื่อๆกับโพสลง เป็นการสะสมเวลาที่ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่น้องอยุ่กรุงเทพนะคะฝนลิ้นลิ้น ลิ้นจักหน่อยนะคะ อากาศก็ดีนะคะ ตรงนี้เป็นเอ่อ ขึ้นมานะคะโอ้ยลุ้นค่ะลุ้นค่ะ แต่ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ถ้าบ่มีพี่น้องเพื่อนๆมิตรภาพได้ดีของ พี่ตู่ก็สวยเหมือนเดิมเลยเมื่อวานชอบชุดสีแดงพี่ตู่มากเลยค่ะ <laughs> สวยสวยสวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวหนูอ่านเดี๋ยวหนูจะลงคลิปเลี้ยวนะคะ การหกหมื่นนาทีนี่สะสมมาจากคลิปยาวสองนาทีขึ้นถ้ามีคนเข้ามาเบิ่งหลายๆก็ดี เวลาสะสมลดลงจังซี่คลิปก็บ่ค่อยปัง เอ๊ะสิหยุดเล่นบ่กับพอคิดไปคิดมานะคะ อุ้ยเล่นคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องใครก็อยู่ซื่อๆกับโพสลงหนูจะสอนให้ลูกหนูซอยเหลือตนเองนะคะนะจูก็คือการไปเที่ยวก็ เอ่อต้องบอกพ่อกับแม่นำนะคะนะจูบอกก็บอกน้องบอยด้วยว่าเวลาข้ามถนนให้เบิ่งน้องหลานนะคะ รับจ้างเลี้ยงหลานเพิ่นหอดบ้านเพิ่นละค่ะพี่ เดี๋ยวหนูก็จะเข้าไปเลี้ยงหลานละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นหนูก็จะไลฟ์สดตอนเย็นหนูว่าหนูจะลงคลิปยาวไปยังสี่นะคะห้าวโมเมนเอ่อพวกเอ่อ เอ่อพวกที่ดังปันไดนะคะว่าเป็นอย่างค่ะไม่ต้องหนูก็สิว่าถ้าตอบคอมเมนต์เพื่อนที่หยุดโพสต์ใต้คลิปที่คุณกันลงไปนะคะ ถ้ามีเพื่อนเขามาตอบคอมเมนต์นอนหลับค่าโทรศัพท์อีกแล้วค่ะ ก็คือเมื่อยนะคะเมื่อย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 ตอบคำถาม เมื่อยกดเมื่อยนั่นเมื่อยนี่มันหลายๆอย่างล่ะค่ะค่ะพ่อลูกก็เดี๋ยวโตก็สิเรียนหนังสือไปข้างหน้านะคะหนูกับพยายามอะค่ะ อุ้ยพี่ตู่เอ็นดูหนูว้าวแม่แม่ หนูชอบแคปชั่นประทาเพิ่นมักใส่บาตรเนาะค่ะ อันใดที่แบบว่าพาในบ้านเนาะค่ะนะจุกพ่อกับแม่เนาะ ซ้ำเพิ่นมีอันชีวิตอยู่เฮาก็เลี้ยงเพิ่นไป ซื้อเครื่องซักผ้าไว้ค่ะ เพราะว่าห้องเช่าเนี่ยมันมันกินไฟนะคะ หนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบง่ายๆเลยนะคะนี่แหละค่ะชุมชนเพิ่นมีชุมยังอยู่อยู่เดี๋ยวคุณกันแวะนางไลฟ์สดสักพักหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะไผเขามากับแวะมาทักทายไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะพี่น้อง เอ่อเมื่อคืนนี่ก็ไลฟ์สดนะคะก็มีอัน เอ่อคุณยายโมโม่เข้ามาคุยด้วย ขึ้นมานะคะโอ้ยลุ้นค่ะลุ้นค่ะ แต่ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ถ้าบ่มีพี่น้องเพื่อนๆมิตรภาพได้ดีของพี่น้อง หยอดกระปุกออมสินก็คือแบบว่าคอยสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยมื้อนี้แหละค่ะพี่น้องบ่ายสองคุณกันสิเบิงเด้อค่ะ ถังยี่สิบบาทถังสามสิบบาทจังสี่นะคะ ชีวิตแม่บ้านนะคะพี่น้องอ่ะมาหันกลับมาคุยกันค่ะ โอ้ยเดี๋ยวสถานที่ไล่สดแล้วค่ะเดี๋ยวหามุมกันค่ะจุกเลยเดี๋ยวตอนเขาแรกหนูสิไปอ่างนะจุกหนูว่าเฮ็ดกับข้าวแต่เช้านะจุกหนูตื่นประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเนี่ยหนูว่าหนูตื่นสวยนะนะจุกเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่นะจุกแกต้องเฮ็ดกับข้าวไปน้ำละกะเฮ็ดเอ่อคือคือหนูหนูหนูทำกับข้าวไปน้ำละเฮ็ดเป็นคลิปยาวไปน้ำค่ะนะมันเกิดพี่น้อง หยอดกระปุกออมสินก็คือแบบว่าคอยสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยมื้อนี้แหละค่ะพี่น้องบ่ายสองคุณกันสิเบิงเด้อค่ะ หลังจากลงจากไลฟ์สดจากนายจุกแล้วหนูก็มาอ่านตอบคอมเมนต์เพื่อน หลับค่าโทรศัพท์เลยจ้ะ <laughs> จากไอไปเบิ่งกับกับไปศึกษาข้อมูลมานำค่ะคือเลยว่าภายในบ้านนะคะนะจุกภายในบ้านซ้ำเพิ่นมีชีวิตอยู่เนาะนะจุกเนาะเพชรย่างเพิ่นอ่ะมีความสุขมากแล้วก็ได้ไปนั่งคุยน้ำเพิ่นน่ะสินะคะแต่หน่อยๆเพิ่นก็เลี้ยงเฮามาเนาะน่าๆเนาะ หนูก็คิดว่าเอาเพิ่นมาเลี้ยงพี่ก็ดีมีความสุขเพราะว่าได้อยู่กับลูกกับหลานไปนะคะน่าบ้านนี้หนูก็ว่าบ่ายสองนะช่วงบ่ายสองคุณกันสิไปเช็คแดชบอร์ดอีกค่ะ มักเช็คเช็คแดชบอร์ดหลังบ้านจะนำกันเด้อพี่น้องว่าหยอดจำนวนนาทีอ่ะหยอดจำนวนนาทีจะเพิ่มหรือยังอยู่อยู่เดี๋ยวคุณกันแวะนางไลฟ์สดสักพักหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะไพ่เขามากกับแวะมาทักทายไลฟ์สดเช้ากับเย็นนะคะเฮาไลฟ์สดหลักกับสะสมเวลา ถ้าอยากมีเวลานะคะคุณกันก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าแรกหนูก็สิไลอีกมื้อแรกนี่ก็ว่ากินข้าวแล้วค่ะหนูอาบน้ำแล้วหนูก็เลยเนี่ยหนูจะไปเลี้ยงน้องท่ามค่ะนะจุก เอ่อมันจะมีช่วงหนึ่งกับหนูไม่ได้เลี้ยงน้องท่ามแล้วกับพาน้องทางทางเองก็เลยย่างไล่สดดีกว่าค่ะเอาทุกบรรยากาศเลยค่ะแวะมาขางทางจังสี่ค่ะพ่อดอกรักพี่น้องเห็นบอกละดอกน้ำเนเดอร์ประมาณนี้ค่ะหน้าหนูก็ สอนลูกให้สอนเลือตัวเองนะคะหน่าไปนะ <laughs> เขาแรกมากกับคุยกับสามีค่ะคุยกับสามีว่าเออแล้วเนี่ยเดี๋ยวเวลาอย่างสี่เพิ่นก็ว่าดีมีควรเขามาเบิ่งคลิปเฮาจนจบจังสี่หน้าที่เฮาก็จะเพิ่มขึ้นค่ะหน้านั่นแหละค่ะกลไกของการทำงานของนะคะพี่ตูคือหนูอ่ะเป็นแม่บ้านอะค่ะพี่ตูมื้อเช้านี่ก็ตื่นสวยกับเจ็ดโมงเฮ็ดกับข้าวนะคะพี่ตูเชื่อที่พี่ตูพูดแบบว่าเออ ลายคือเลยว่าภายในบ้านนะคะนะจุกภายในบ้านซ้ำเพิ่นมีชีวิตอยู่เนาะนะจุกเนาะเพชรย่างเพิ่นอ่ะมีความสุขมากแล้วก็ได้ไปนั่งคุยน้ำเพิ่นนะคะเอ่อชาวเอครีเอเตอร์น้ำกันพี่น้องมาสนับสนุนนะคะ เวลาสะสมคุณกันก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าคุณกันผ่านมาหกสิบมือแล้วทันหกสิบมือแต่เฮาบ่ขยันเป็นสองเท่าลงคลิปยาวไปยังสี่นะคะเฮาบ่แม่นเอ่อพวกเอ่อ เอ่อพวกที่จานควันได้นะคะบ่เป็นอย่างค่ะพี่โตมาหนู เนี่ยแม่โจกนี่ค่ะมื้อนี้รถกับบ่มีการมีงานดอกค่ะหนูเป็นครอบครัวรถรถรถหกล้อรับจ้างว่าอันเห็นร้านว่าอยากกินชาบูกันก็ฉันไปกินร้านมันก็สิเอ่อเอ่อหมดหลายนะคะเฮ็ดซื่อๆกินเองอยู่บ้านแม่ก็บ่ค่อยมักไปนะคะไปร้านหนูก็เลยก็สิพินอาจุกแกต้องเฮ็ดกับข้าวไปนำแล้วก็เฮ็ดเอ่อคือคือหนูหนูหนูทำกับข้าวไปนำแล้วเฮ็ดเป็นคลิปยาวไปนำค่ะน่ะมันก็มาทักทายพี่ตู่นะคะพี่ตู่เดี๋ยวหนูบ๊ายบายแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ หน้านะคะโอ้ยรุ่นค่ะรุ่นค่ะแต่ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ถ้าบ่มีพี่น้องเพื่อนๆมิตรภาพได้ดีคือแบบว่าน้องเบสมาเคยไปสยามน้องเบสให้พี่บอสพี่บอสพาไปก็คือหนูอยากให้ลูกหนูเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตด้วยตนเองให้ไปใส่มาใส่ด้วยตนเองค่ะเอาไปหาพ่อกับแม่เนาะเฮ็ดโลดกับพ่อกับแม่เฮ็ดให้เจ้าของจะอุ้ยขอบคุณค่ะนายจุกใช่ค่ะนายจุกน่ารักหนูอ่ะ หนูไลฟ์สดเลยเด้อพี่ตู้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับแบบว่าเขามาทักทายนะคะพี่ตู้เพราะว่าเนี่ยหนูหอดแบบ มาเลี้ยงเนาะ ขึ้นหน้านะคะโอ้ยรุ่นค่ะรุ่นค่ะแต่ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ถ้าบ่มีพี่น้องเพื่อนๆมิตรภาพได้ดีเอ่อเอ่อไอ้อย่างก็ค่ะไอ้เขาเรียกว่าถ้าเฮาไปไปมีปฏิสัมพันธ์ใต้คลิปเฮาจังซี่คลิปเฮาก็สิเด้งขึ้นไปห้าเพื่อหลังจากลงจากไลฟ์สดจากนายจุกแล้วหนูก็มาอ่านตอบคอมเมนต์เพื่อน หลับค่าโทรศัพท์เลยจ้ะ จากไปไปเบิ่งกับไปศึกษาข้อมูลมานำค่ะพอโตขึ้นมาท่านบ่มีพ่อกับแม่อยู่ต้องสู้ด้วยเจ้าของเองคือจังน้องแก้มคือจังน้องแก้มนะคะนั่นแหละค่ะหนูก็มีแบบว่าเอ่อค่ะเดี๋ยวก็จะไปเรียกน้องห้ามนะคะมีเวลายี่สิบนาทีเขามานะคะคือความขยันเท่านั้นแหละค่ะพี่น้องที่จะให้เวลาสะสมเพิ่มขึ้นยังอยู่อยู่เดี๋ยวคุณกันแวะนางไหลสดสักพักหนึ่งก่อนค่ะเดี๋ยวทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะไพ่เขามากับแวะมาทักทาย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะวันนี้คุณกันมาไล่สะสมเวลาต่อไปนะคะ นอนหลับค่าโทรศัพท์อีกแล้วค่ะก็คือเมื่อยนะคะเมื่อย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 ตอบคำถามเมื่อยกดเมื่อยนั่นเมื่อยนี่มันหลายๆอย่างล่ะค่ะน้ำเนเดอร์ประมาณนี้ค่ะหน้าหนูก็ สอนลูกให้สอนตัวเองนะคะหน้าไปนะ <laughs> เขาแรกมากกับคุยกับสามีค่ะคุยกับสามีว่าเออแล้วเนี่ยเดี๋ยวสองนาทีส่ง เอ่อพี่มากไปนะคะก็ลงคลิปง่ายไปเดี๋ยวว่างๆคุณกันจะเข้าไปตอบคอมเมนต์การมีปฏิสัมพันธ์ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้แบบว่า กดผ่านเกณฑ์อีหยังขึ้นมาเฮาก็ไอ้พ่อเด็กค่าขนมลูกไปโรงเรียนนะคะพี่ตู้หนูก็เลยบอกว่าขยันขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเนี่ยหนูมารับจากกินยังมื้อนี้น้องบอสน้องเบสเพิ่นสิไปเที่ยวค่ะมาจุกหนูอ่ะหนูสอนให้ลูกหนูแบบว่า ช่วยเหลือตัวเองที่จังเขาคุยกันนะจุกนะคะ และลูกๆเรียบร้อย แล้วก็มาเห็ด <laughs> กว่าสิอาบน้ำแต่งโตนะคะก็จะย่างไปเลี้ยงหลังท่ามนะคะบังเอิญสามีเปิด ซื้อเครื่องซักผ้าไว้ค่ะ เพราะว่าของเซาเนี่ยมันกินไฟนะคะ หนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบง่ายๆเลยนะคะนี่แหละค่ะชุมชนเพิ่นมีชุมยังอยู่อยู่เดี๋ยวคุณกันแวะนางไหลสดสักพักหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะไพ่เขามากับแวะมาทักทายสินะคะ แต่หน่อยๆเพิ่นก็เลี้ยงเขามาเนาะน่าๆเนาะ หนูก็คิดว่าเอาเพิ่นมาเลี้ยงพี่ก็ดีมีความสุขเพราะว่าได้อยู่กับลูกกับหลานไปนะคะน่าบ้านนี้หนูก็ค่ะ ตอนนี้คุณกันกับเอ่อย่างไล่สุดผ้าไปเบิงบรรยากาศ ในภายในซอยน้ำนะคะแต่ว่าไก่เออเห็น รถเอ่ออ่ะเพิ่นเห็นลูกหลานเพิ่นดีใจเด้นะจุกเพิ่นเห็นลูกหลานมาเนี่ยบอกอุ้ยพ่อกับแม่เพิ่นดีใจตาหนายเลยค่ะเพิ่นก็ถามบางทีบ่เห็นบอสเบสแบนบ่มานะ เฮ็ดขยันเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาเลยหกสิบมือมาแล้วนะคะทันเฮาบ่ขยันเพิ่มเป็นสองเท่า เวลามันก็จะลดลงสิเวลาเลี้ยงน้องท่ามนะคะหนูมาไล่สดสะสมเวลาค่ะค่ะพี่ตูเดี๋ยวบ่ายสองหนูจะมาลุ้นเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะแวะไปเยี่ยมบ้านพี่ตูนะคะก่อนนะคะพี่ตูคือหนูอ่ะเป็นแม่บ้านอะค่ะพี่ตูมื้อเช้านี่ก็ตื่นสวยกับเจ็ดโมงเฮ็ดกับข้าวนะคะพี่ตูเชื่อที่พี่ตูพูดแบบว่า เออ หลายหลายอย่างสี่เพิ่นก็ว่าดีมีควรเขามาเบิ่งคลิปเฮาจนจบจังสี่หน้าที่เฮาก็จะเพิ่มขึ้นค่ะหน้านั่นแหละค่ะกลไกของการทำงานของถังยี่สิบบาทถังสามสิบบาทจังสี่นะคะ ชีวิตแม่บ้านนะคะ พี่น้องอ่ะมาหันกลับมาคุย